สวัสดีครับ ก็กลับมากันที่ Arduino Part 4 นะครับ episode ที่ 4 กันแล้วครับผม อ่ะ โดยใน episode นี้เนี่ย เราก็จะมาเข้าเรื่องของ PIR sensor แล้วนะครับ ก็อย่างที่เกริ่นไปใน EP แรกเนาะ ว่า PIR sensor มันแบบมันเป็นยังไงโครงสร้างอะไรมันเป็นยังไงนะครับ ก็ขออย่างที่เกริ่นไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาขึ้นเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับ เพื่อจะได้เป็นการไม่เสียเวลา เดี๋ยวเราไปดูที่หน้าจอกันเลยครับ นี่คือผมต่อวงจรไว้แล้วนะครับผมเพื่อที่จะได้ไม่เป็นการเสียเวลาเนาะแล้วก็จะได้ไม่ต้องมารอผมต่อวงจรด้วย เดี๋ยวผมอธิบายวงจรคร่าวๆให้ฟังนะครับ คือใน PIR 3 ตัวอย่างที่เกริ่นไปว่ามันมีอยู่ 3 ขานะครับผมใน PIR ตัวนี้เนาะ ก็คือในนี้ครับก็จะบอกเลยว่าตัวขาไหนเป็น power ขาไหนเป็น ground และขาไหนเป็น signal signal ในที่นี้หมายถึงแบบสัญญาณออกไปครับก็คือ output นะครับเพราะตัวนี้ เป็น input คือสถานะมันเป็น input นะครับมันรับนู่นรับนี่มานะครับแล้วก็ส่งออกเป็นคลื่นพันนะครับผมไปให้ ขาดิจิตอล ขา output ขา input ของบอร์ด Arduino นะครับผมอ่ะแล้ววงจรนี้คือยังไงนะครับผม อันนี้ผมกำหนดไว้ที่ขา input เนี่ยเป็นขา 2 ของ ตัวบอร์ด Uno นะครับ แล้วนอกนั้นก็กาวต่อร่วมครับ แล้วก็มี LED 2 ตัว คือตัวหนึ่งเนี่ยต่อขาที่ 12 อีกตัวหนึ่งต่อขาที่ 13 นะครับอ่ะ แล้ววงจรมันจะออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวเราสตาร์ทกันเลย นี่นะครับ เปิดมา เอ้า ไฟแดงติด เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น นี่ครับ กดตรงนี้1ที ก็จะมีไอ้ลูกบอลสีน้ำเงินนี้ออกมานะครับ แล้วก็เราบอลสีน้ำเงินไปแตะตรงนี้ดิ อ้าว อันนี้ติดเขียว อ้าว ไฟเขียวติด ติดแป๊บนึง แล้วก็แดงต่อ แล้วก็พอมีการขยับนะครับ ถ้าพอมีการขยับเกิดขึ้นเนี่ย คือการขยับก็คือเซนเซอร์ PIR ทำงานเนี่ย มันก็จะมีสีเขียวนะครับ เนี่ย แล้วก็ดับ มีเขียวค้างแป๊บนึงครับ แล้วพอ หลังจากนั้นก็ดับ แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม ดูกันที่โค้ด นะครับ หน้าตาโค้ดนะครับผมก็ประกาศนะครับ include stdio.h นะครับผมก็คือเป็นมาตรฐานเวลาเขียนโค้ดไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มของ Arduino ก็ตามหรือเป็นแพลตฟอร์มของภาษา C นะครับผมหรืออื่นๆเนี่ย เราต้องประกาศเจ้าชุดตัวนี้เอาไว้อยู่แล้วนะครับผม แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมก็เริ่ม setup เลย setup กันที่ Pin mode นะครับ ก็คือตัว PIR เนี่ยให้เป็น input นะครับ pin mode ช่องที่ 2 เนี่ยก็คือเป็น input นะครับ แล้วก็ 12 กับ 13 เนี่ยเป็น output ก็คือเป็น LED 2 ตัวนั่นเองนะครับ พอหลังจากนั้นเนี่ยก็ทำให้มันเริ่มทำงานกันเป็น loop ครับ ก็คือผมจะแทนครับว่า ไอตัว sensor valve เนี่ยแทนในรูปตัวแปรของ integer นะครับให้เป็นตัวแปรก็คือมันมีแค่ 1 กับ 0 นะครับ มันไม่ใช่ float ไม่ใช่ char ไม่ใช่ตัวอักษร ไม่ใช่เปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่อะไรนะครับผมมันแค่ 1 กับ 0 ก็เลยใช้คำว่า integer นะครับ ให้มันเท่ากับคำว่า read นะครับ digital read นะครับผมตรงนี้อ่ะเท่ากับยังไงเดี๋ยวเราไปดูด้านล่างตรงด้านล่างก่อน คือ serial print นะครับก็คือตรงนี้นะครับเมื่อเรากด serial monitor เนี่ยมันก็จะมีค่าออกมาเหมือนกันว่าไอตัวเซนเซอร์เนี่ยมันทำงานยังไง มันทำงานมันรับค่ามายังไง มันจะบอกสถานะในตรงนี้เหมือนกันนะครับ แต่ผมจะไม่ขอเปิดแล้วกัน เพราะว่ายังไงเราก็เห็นอยู่กับตาอยู่แล้วเนาะ นะครับผมก็คือในตรงนี้นะครับ เมื่อ sensor valve นะครับตรงนี้นะครับ ที่มันเป็น digital read นะครับ หรือดิจิตอลที่รับค่านะครับ หรืออ่านค่าเนี่ยเท่ากับ high นะครับ หรือเท่ากับว่ามันทำงานเนี่ย ตัวไฟ ตัวนี้นะครับ ก็จะดับตัวไฟที่ 12 ครับ หรือ ไฟ pin 12 ครับ หรือไฟสีเขียวก็จะติดนะครับผม และในที่นี้เนี่ยเราสงสัยว่าทำไม เอ้ย แล้วทำไมต้องให้มันติดให้มันทำไมแบบติดค้างนะ เป็นเพราะว่าผมใส่คำว่า delay 500 ไว้ครับ ตรงนี้มันก็เลยจะติด นะครับ ติดแล้วก็ดับไป ถึงแม้ว่าอุปกรณ์จะอยู่ตรงนั้นก็ตามมันก็จะดับนะครับ อ่ะแล้วถ้าไม่อยากให้ดับอ่ะก็แค่ลบครับ คือถ้าลบ แล้ว else เนี่ยก็คือผมก็คือให้ไฟ 13 เนี่ยตรงไฟ สีแดงเนี่ยติดไว้ก่อนนะครับ ติดไว้ตลอดเลย แล้วก็ เมื่อใดก็ตามที่มีอะไรมากระทบนะครับ หรือว่าตัวเซ็นเซอร์ PIR ทำงานเนี่ย ก็จะวนกลับไปที่ตรงนี้ครับ เรามาดูกันอีกรอบหนึ่งว่าถ้าผมลบ delay ออกไปเนี่ย คือผมลบ delay ออกไปก็เห็นกันอยู่แล้วแหละว่าตัวไฟสีแดงติดค้างไว้เลย แต่ติดค้างในที่นี้เนี่ย ถึงแม้ว่าติด เอ้า แล้วทำไมใส่ เมื่อกี้ก็ใส่ delay ไว้นี่ แล้วทำไมตัวไฟ สีแดงติดค้างไว้ล่ะ นั่นก็เพราะว่านะครับ ตัวไฟสีแดงเนี่ย หรือ 13 เนี่ย มันทำงานตลอดครับ มันทำงานตลอดในที่นี้คือถึงแม้ว่าผมจะติด delay ให้มัน แต่ถ้าแบบดูกันชัดๆเลยนะ มันก็จะติดอะแบบ 0.5 วิ แล้วมันก็ดับ แล้วมันก็ติด 0.5 วิดับแบบช่วงเวลาสั้นๆแบบสั้นมากๆเลย นะครับ คือมันทำงานตลอดนะครับ คือมันก็จะแบบปิ๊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 บนิดนึงอ่ะแบบเหมือนไฟมันจะกระตุกอ่ะทำให้ ดับจนแบบมองไม่เห็นเลย อ่ะ แต่คราวนี้เนี่ยผมลบออกไปแล้วเนี่ยมันก็จะทำงานนะครับตัวผมลบ delay ออกไปแล้วมันก็จะทำงานกันยาวๆเลยไม่มีอะไรมาขวางกั้น ครับผมอันนี้ครับก็ เปิดใช้งานตัว PIR เหมือนเดิมครับจริงๆแล้วเนี่ยตัว PIR นะครับผมเมื่อใดไฟเข้าอะไรปุ๊บเนี่ยมันทำงานอัตโนมัติอยู่แล้วพอไฟเข้าปุ๊บมันก็ทำงานเลยไม่มีปุ่มกดปิดกดติดอะไรนะครับผมในตัว เซนเซอร์นะครับหรือในตัววงจรหรือในตัวบอร์ดมันเองเนี่ยไม่มีปุ่มนะครับ เราเอาวัตถุเข้าใกล้ปุ๊บสีเขียวเขียวติดค้างไหมค้างครับ ค้างก็เพราะอย่างที่บอกไปว่าผมลบตัว delay ออกไป มันก็จะค้างอย่างเงี้ยครับค้างไปสักพักหนึ่ง พอค้างไปสักพักหนึ่งมันก็ดับ มันก็เป็น คือมันไม่มีการเคลื่อนไหวแล้วครับตรงนี้มันไม่มีการเคลื่อนไหวแล้วอ่ะมันก็จะดับของมันเองเหมือนกันนะครับผมแค่ที่ผมใส่ delay ก็คือเหมือนเร่งการทำงานให้มันดับไวขึ้นแค่นั้นเองใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ครับผม แล้วก็หยุดอยู่แค่นี้ ก็ขอจบ episode ที่ 4 ของ part ที่ 4 แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ใน part นี้ก็จะเป็นเราก็จะเกริ่นเหมือนกับเกริ่นตัว PIR ก่อนว่ามันทำงานยังไงแล้วมันรับยังไงนะครับผม ถ้า ผมผิดพลาดในประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมส่วนถ้าใครชอบคลิปนี้หรือถูกใจคลิปนี้หรือคลิปนี้มันเป็น ว่ามันช่วยแล้วมันมีประโยชน์สำหรับใครได้เนี่ยผมก็ต้องยินดีผมก็ยินดีแล้วก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับผม ใน episode นี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ